สวัสดีครับคันนี้เป็นรถ nissan นะครับเป็นรถ nissan ของบริษัทสวนอู่ทอง นะครับอยู่แถวแถว วังน้อยนะครับ อำเภอ วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็วันนี้ก็มาติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ในรุ่นแปะผนังนะครับรถสวนอู่ทองนะครับก็ได้ติดตั้งกับเราไปเยอะมากนะครับสำหรับแอร์ไฟฟ้า DC ส่วนใหญ่แล้วก็จะทำเป็นในรุ่นของแปะผนังนะครับตู้คอยร้อนอยู่บนหัวเก๋งแบบนี้นะครับแล้วก็ตู้คอยเย็นก็อยู่ทางด้านซ้ายของประตูทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับเรื่องของการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ตัวนี้ ก็เป็นตู้เดิมนะครับเป็นตู้ตัวที่ผมติดตั้งอยู่บ่อยๆสำหรับตัวนี้นะครับในราคาที่ประหยัดพร้อมกับกล่องควบคุมป้องกันแบตเตอรี่หมดนะครับชุดนี้นะครับก็สนนราคาอยู่ที่นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมกล่องต่ำตัดสำหรับชุดนี้นะครับท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของแอร์ไฟฟ้า DC ในเรื่องของการจอดนอนในเรื่องของการวิ่งไปใช้ไปเพราะว่าแอร์ชุดนี้นะครับสามารถที่จะแทนแอร์เดิมได้เลย นะครับแอร์เดิมเราไม่ต้องใช้นะครับก็เก็บไว้นะครับเพื่อให้ประหยัดรายจ่ายประหยัดน้ำมันขณะเดินทางนะครับรวมถึงเวลาเราจอดนะครับก็สามารถที่จะ เปิดต่อได้เลยนะครับสำหรับ nissan นะครับเรารับประกันให้หนึ่งปีเต็ม นะครับแล้วช่วงนี้นะครับก็ยังมีช่วงของ การเดินทางออกไปทำ นอกพื้นที่นะครับท่านใดที่สนใจหรือบริษัทใดที่สนใจเรื่องของ การติดตั้งแอร์นะครับนอกสถานที่นะครับผมก็มีทีมงานที่พร้อมที่จะเดินทางออกไป นะครับทำให้ถึงที่อู่ของท่านนะครับบริการถึงที่รวมถึงเรื่องของการ service ก็เช่นเดียวกัน นะครับก็จะดูแลให้นะครับท่านที่สนใจในเรื่องของการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC หรือไม่เข้าใจในระบบนะครับก็โทรหาปรึกษาผมได้นะครับศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้าขอบคุณครับ